คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูอีกหนึ่งอาชีพของชาวตำบลเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับที่นี่เขามีอาชีพทำกระปุกออมสินขายนะครับแต่ละเดือนก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีที่สำคัญไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นนะครับแต่อย่างที่เห็นครับกว่าจะได้กระปุกออมสินแต่ละใบ ยากทีเดียวครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับว่าเขามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ ชาวบ้านเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรผลิตกระปุกออมสินส่งขายมากว่าสิบปีแล้วครับจากเดิมที่มีอาชีพทำเกษตรและออกไปรับจ้างต่างถิ่นปัจจุบันหันมาทำอาชีพทำกระปุกออมสินขายเกือบทั้งหมู่บ้านครับ กระปุกออมสินที่นี่จะทำจากปูนปลาสเตอร์มีแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ครับแต่กว่าจะได้แต่ละใบก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะต้องหล่อขึ้นรูปและตกแต่งให้สวยงาม เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นก็คือหล่อบล็อก
จ้ะเราก็
แล้วก็ปิด
ปิดก้น
ตรงก้นแล้วต้องทำยังไงบ้างฮะอันนี้ก็คือแบบที่เราทำเสร็จแล้ว
แล้วก็ หักแล้วมาปาดแท่น
อืม
ปาดแท่นเสร็จแล้วก็ไปเก็บ
เก็บรายละเอียด
เอ่อเก็บอะไรเก็บแท่นมันไม่ให้มันหลุด
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ
จ้ะโป๊
ตกแต่ง
ตกแต่ง
กว่าจะได้แต่ละตัวใช้เวลานานไหม
นานเหมือนกัน <laughs> หลาย
ก็คือนี่ก็จะเป็นทำเสร็จแล้วถึงจะต้องไปลงสีขัดอะไรเงี้ย
จ้ะ ต้องเอาไปตากแดดให้แห้งตากแดดแห้งแล้วก็ขัด ขัดแล้วก็ไปชุบสีน้ำลงสี
หลังจากขึ้นรูปและขัดเรียบร้อยแล้วก็จะนำกระปุกออมสินมาลงสีให้สวยงามครับซึ่งทุกขั้นตอนต้องใช้ความระมัดระวังเพราะแตกเสียหายได้ง่าย ก็คือขั้นตอนนี้นี่ก็ก็คือรอที่จะทำสีแล้ว
จ้ะ อันนี้จะรอทำสีแหละเราเก็บรู้เสร็จเราก็จะรอทำสีแล้วก็แต่งสีสีอะไรสีอะไรเราแต่ง ทำสีเสร็จแล้วก็ลงเงาตอนนี้ก็ปล่อยให้ข้ามคืนวันนึง แล้วก็มาเก็บ ส่งลูกค้าได้
กระปุกออมสินที่ผลิตส่วนใหญ่จะมีผู้มารับซื้อถึงที่ครับครั้งหนึ่งก็จะรับไปขายหลายหมื่นใบ สร้างรายได้เป็นอย่างดีทำให้ชาวบ้านที่นี่ไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นครับ
เราไม่มีอาชีพอะไรนาเนอะเราไม่มีทำ ก็เลยทำหลักอาชีพหลักก่อนเลย ทำส่งมั่งขายมั่งแล้วแต่ ก่อนทำก่อสร้างอ่ะจ้ะ มันก็วันละร้อยกว่าบาทนะก่อนเนี้ย <laughs> จะย้ายมาทำก็พออยู่ได้ <laughs> ได้อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน <laughs> ได้อยู่กับลูกกับเต้าแล้วก็ชาวบ้านที่เขาไม่มีงานทำเขาก็มาทำรายได้อีกเสริมรายได้ก็ไป ถือว่าช่วยกันไป
การผลิตกระปุกออมสินของชาวบ้านเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้เกิดความร่วมมือของคนในชุมชนและเกิดความเข้มแข็งไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่อื่นและมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกระปุกออมสินนะครับที่เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งขายนะครับที่นี่ครับมีราคาตั้งแต่สิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทครับส่วนยอดสั่งซื้อนะครับแต่ละเดือนก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ใบนะครับถือว่าการทำกระปุกออมสินเนี่ย ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างดีทีเดียวครับ